มาตรการประกาศปิดอ่าวไทยรูปตัวกอและการลาดตระเวนป้องปรามเรือประมงผิดกฎหมาย จะช่วยฟื้นคืนความสมดุลของระบบนิเวศ และแก้ไขปัญหาทรัพยากรทางทะเลได้มากขึ้นครับ เราไปติดตามได้จากสารคดีนี้กันครับ
แม้จะมีการประกาศปิดอ่าวไทยตอนในหรืออ่าวไทยรูปตัวกอเป็นระยะเวลา 2 เดือน แต่เจ้าหน้าที่ยังคงต้องลาดตระเวนเพื่อป้องปราบเรือประมงประสิทธิภาพสูง ซึ่งถูกห้ามจับสัตว์น้ำในอ่าวไทย 8 พื้นที่ชายฝั่งทะเล จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ฉะเชิงเทราและชลบุรี เพื่อคุ้มครองสัตว์น้ำขนาดเล็ก และสัตว์น้ำวัยอ่อนอย่างต่อเนื่อง
ศูนย์อนุรักษ์ที่ 2 ก็มีแผนปกติกับแผนปฏิบัติการพิเศษ แต่ตอนนี้ช่วง 1 มิถุนาถึง 31 กรกฎาคมเป็นแผนประกาศปิดอ่าวของกรมประมง การปิดอ่าวครั้งนี้ก็คือปลาทูในวัยอ่อนเนี่ยเขาจะมีการเจริญเติบโตขึ้น ตอนนี้เราเป็นการสร้างมูลค่าสัตว์น้ำในพื้นที่อ่าวไทยตอนบน แล้วก็ให้มีการขยายพันธุ์อย่างทั่วถึง ในอนาคตทรัพยากรทางทะเลตัวนี้ก็จะไม่หมดไป ก็จะมีอยู่จนถึงชั่วลูกชั่วหลาน
ประชากรสัตว์น้ำที่ลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วจากเครื่องมือประมงหลากหลายชนิดในอ่าวไทย ความเสื่อมโทรมของทรัพยากรทางทะเล ภาวะวิกฤตอ่าวไทย การลาดตระเวนในฤดูกาลปิดอ่าวไทย ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ถึง 31 กรกฎาคมของทุกปี จึงช่วยคืนลมหายใจกลับสู่อ่าวไทยได้อีกคราว
สำหรับการปิดอ่าวที่เรียกว่าปิดอ่าวกอไก่ในแนวคิดของชาวประมงนั้นเขามองว่าลดปริมาณการจับสัตว์น้ำที่ทำให้เขาได้สัตว์น้ำน้อยลง ตรงนั้นหมายถึงเขาจะจับทั้งตัวเล็กตัวใหญ่รวมกัน เรามองถึงความสำคัญของไอสัตว์น้ำหลักแล้ว ถือว่าเป็นการทำลาย
กับการปิดอ่าวตัวกอเนี่ยผมมองว่า1คนกลุ่มใหญ่ได้ประโยชน์ อาจจะเสียประโยชน์บ้างกับคนบางกลุ่ม แต่คุณต้องทำใจนะ เพราะประเทศไทยอ่าวไทยต้องบอกว่ามันมีไปทั่วถูกไหมประมงพื้นบ้านยังทำได้ ประมงพาณิชย์คุณยังไปทำในอ่าวอื่นได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นการฟื้นฟูดูแลปกป้องให้ทรัพยากรในอ่าวไทยกลับมาให้สมบูรณ์เพื่อประชาชนที่ได้รับประโยชน์มากขึ้น
มาตรการปิดอ่าวไทยรูปตัวกอคืออีกกลยุทธ์ที่จะช่วยพลิกฟื้นอ่าวไทย ฟื้นฟูระบบนิเวศ ความหลากหลายทางชีวภาพ ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง อ่าวไทยรูปตัวกอให้กลับมาอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมตอบคำถามรับของรางวัล อิราวดีเป็นชื่อของสัตว์น้ำชนิดใดกอไก่ โลมา ขอไข่ ฉลาม โดยส่ง SMS คำตอบไปที่ 089 832 5645